เรื่องราวภาคต่อของชายที่คุยกับสัตว์ได้ กับภารกิจครั้งใหม่ที่ต้องช่วยปกป้องผืนป่าให้คงอยู่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร มารับฟังไปพร้อมๆกันครับ และตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Mozz Video กับการสปอยหนังเรื่องด็อกเตอร์ดูลิตเติ้ลด็อกเตอร์จ๋อสื่อโลกมหัศจรรย์ สงคราม Siege Battle กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วใน Freelife Origin เตรียมตัวกันให้พร้อมกับสงครามสุดมันท้าให้คุณและผองเพื่อนมาลองกับความหลากหลายไม่ซ้ำใคร Download ความสนุกได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android สำหรับชาว Mozz Video สมัครและเข้าเกมวันนี้รับไอเทมโค้ดสุดพิเศษได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ หนังเปิดมาที่จอห์นดูลิตเติลชายที่สามารถคุยกับสัตว์ได้ทุกชนิด หลังจากที่ผู้คนและเหล่าสัตว์ได้รู้ความสามารถของเขา ก็ทำให้ชีวิตการเป็นหมอของจอห์นนั้นสุดวุ่นวาย เพราะที่คลินิกมีทั้งคนทั้งสัตว์มารอต่อคิวรักษากันแน่น เจ้าหมาลักกี้จากภาคแรกก็ยังคอยเป็นผู้ช่วยของจอห์นอยู่ มันจะคอยจัดคิวพวกสัตว์ให้กับจอห์น และนอกจากจอห์นจะเป็นหมอแล้วตอนนี้ เขายังต้องคอยเป็นที่ปรึกษาให้กับเหล่าหมาจรจัด คอยอบรมเพื่อเตรียมให้พวกมันเนี่ยได้มีเจ้าของ ซึ่งชื่อเสียงของเขาก็ดังมากๆตอนนี้ จนเขาได้ออกสารคดีรายการดังๆกันเลย และเมื่อเสร็จภารกิจอันแสนวุ่นวาย จอห์นก็รีบกลับบ้านไปให้ทันวันเกิดลูกสาวคนโต เขากับภรรยาลิซ่าก็ยังรักกันดี โดยวันนี้จอห์นก็ซื้อของขวัญมาให้มายาลูกสาวคนเล็กด้วย มันคือกิ้งก่าเปลี่ยนสีได้ แต่ไอตัวนี้เนี่ยเป็นไรไม่รู้เปลี่ยนไม่ได้ซะงั้น ซึ่งเมียเนี่ยก็ได้บอกกับจอห์นว่าชาลิสลูกสาวเจ้าของวันเกิดจะไม่ได้อยู่กินข้าวด้วย เพราะเธอเนี่ยมีเดทกับหนุ่ม จอห์นเนี่ยก็ไม่พอใจเท่าไหร่ เพราะวันเกิดลูกทุกปีครอบครัวจะกินข้าวพร้อมหน้ากัน เขาจึงไปคุยกับลูกที่ห้อง แต่ชาลิสก็ล็อกห้องไม่ยอมเปิด จอห์นเนี่ยก็เลยไปเรียกลูกที่ระเบียง แต่ลูกก็ดันใส่หูฟังเต้นอยู่ไม่ได้ยินอีก ซึ่งจู่ๆก็ได้มีตัวพอสซัมเนี่ยโผล่มาหาเขา โดยบอกว่าตัวบีเบอร์เนี่ยขอให้จอห์นไปหาที่ป่า แต่จอห์นก็บอกต้องนัดเขาล่วงหน้าเท่านั้น และเมื่อจอห์นได้คุยกับลูก เขาก็บ่นลูกที่ไม่ยอมอยู่ฉลองวันเกิดที่บ้าน ซึ่งลูกก็บอกว่าเธอเนี่ยอายุ 16 ไม่ใช่เด็กๆแล้ว แต่จอห์นเนี่ยก็สั่งลูกให้ชวนคู่เดทมากินข้าวที่บ้านแทน และจากนั้นเด็กส่งพิซซ่าที่ชื่ออีลิกก็ได้มาที่บ้านจอห์น จอห์นเนี่ยก็งงว่ามาทำไม ซึ่งเขาก็ได้รู้ว่าอีลิกเนี่ยคือคู่เดทของชาลิส และขณะที่ทุกคนกินข้าวกันอยู่ ก็ได้มีตัวแรคคูนเนี่ยมาหาจอห์นที่หน้าต่าง และเมื่อจอห์นไปพบเจ้าแรคคูน มันเนี่ยก็บอกตัววีเวอร์ให้มาหาอีกละ ซึ่งก็ได้ขอให้จอห์นเนี่ยตามไปที่ป่า จอห์นนั่นก็เลยใจอ่อนบอกพรุ่งนี้เนี่ยจะยอมไปด้วย จากนั้นทุกคนก็ได้เอาเค้กวันเกิดมาเซอร์ไพรส์ชาลิส แต่พอเธอจะเป่า หนูสองตัวจากภาคแรกนะก็ดันโผล่มาจากเค้ก สรุปไม่มีใครกล้ากิน ในคืนนั้น จอห์นก็ไปขอโทษชาลิสที่ทำวันเกิดลูกพัง โดยเขาได้บอกกับลูกว่าเขาจะทำงานน้อยลงมีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้น และบอกจะพาครอบครัวเนี่ยไปเที่ยวยุโรปกัน ซึ่งลูกสาวก็ดีใจยอมหายโกรธ แต่จู่ๆแรคคูนก็ได้โผล่มาหาเขาอีกแล้ว จอห์นก็โมโหบอกว่าพรุ่งนี้ ซึ่งชาลิสก็คิดว่าจะไปเที่ยวยุโรปพรุ่งนี้ซะงั้น จอห์นก็เลยต้องเลยตามเลย วันต่อมาจอห์นก็มุ่งหน้าไปพบตัววีเวอร์ โดยขับรถไปกับตัวแรคคูนและพอสซัม ซึ่งเมื่อเขาไปถึงป่า เหล่าสัตว์มากมายก็มารอต้อนรับ จอห์นก็ได้พบกับเดอะวีเวอร์ที่เปรียบเสมือนราชาของผืนป่าแห่งนี้ โดยวีเวอร์ก็ได้บอกเรื่องที่จะขอให้จอห์นช่วย บอกว่าตอนนี้เหล่าสัตว์เนี่ยถูกบุกรุกพื้นที่จากการตัดไม้ของเหล่ามนุษย์ แถมบอกพวกเขาเนี่ยยังมีแผนจะตัดป่าแห่งนี้ให้เกลี้ยง จอห์นที่ได้ฟังก็บอกว่าเขาเนี่ยคงช่วยเรื่องนี้ไม่ได้หรอก แต่วีเวอร์เนี่ยก็บอกให้จอห์นไปดูอะไรบางอย่าง ก่อนที่เขาเนี่ยจะปฏิเสธ โดยได้พาจอห์นไปดูผืนป่าที่มนุษย์เนี่ยตัดไป ซึ่งก็ทำให้สัตว์แถวนั้นเนี่ยต้องสูญเสียที่อยู่อาศัย จอห์นที่ได้เห็นก็คิดว่าเขาเนี่ยต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว จอห์นก็ได้โทรไปปรึกษาทนายมือดี ซึ่งก็คือลิซ่าเมียของเขานั่นเอง ถามเธอว่าเราเนี่ยจะช่วยป่าได้ยังไง ลิซ่าก็บอกว่าน่าจะยาก เพราะผู้ที่ได้สัมปทานส่วนใหญ่เนี่ยมักมีอิทธิพล แต่ถ้าป่ามีสัตว์หายากใกล้สูญพันธุ์ สัมปทานพวกนั้นเนี่ยก็จะถูกยกเลิก โดยลิซ่าแนะนำให้จอห์นไปพบกับเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ที่ชื่อว่ายูจิน ซึ่งเมื่อจอห์นไปหา ยูจินก็ได้บอกว่าที่ป่านั้นมีสัตว์ใกล้สูญพันธุ์อยู่ มันก็คือหมีตัวเมียพันธุ์แปซิฟิกเวสเทิลทว่าที่ป่าเนี่ยกลับเหลือสายพันธุ์มันอยู่ตัวเดียวทำให้ไม่สามารถขยายพันธุ์เพื่อรักษาป่าไว้ได้ จอห์นเนี่ยก็ถามต่อว่าทำไมไม่เอาหมีตัวผู้ไปปล่อยขยายพันธุ์กัน แต่ยูจินก็บอกว่ามีแต่หมีคณะละครสัตว์ ซึ่งปัญหาก็คือหมีเลี้ยงเนี่ยไม่สามารถใช้ชีวิตในป่าด้วยตัวเองได้ จอห์นเนี่ยก็เลยบอกว่าเพราะมันเนี่ยไม่เคยได้รับคำปรึกษาจากคุณหมอดูลิตเติ้ลนะสิ และก็ได้ขอพบกับหมีตัวนั้น จากนั้นจอห์นก็ไปบอกกับครอบครัว ว่าเขาเนี่ยคงพาครอบครัวไปเที่ยวยุโรปไม่ได้ละ แถมยังขอร้องให้ลิซ่าช่วยมาเป็นทนายในคดีนี้ ซึ่งเมื่อถึงวันขึ้นศาลลิซ่าก็ขอให้ศาลเลื่อนการตัดไม้ออกไป เพื่อที่พวกเขาจะได้ลองฝึกหมีคณะละครสัตว์กลับคืนสู่ป่า โดยทนายฝั่งตรงข้ามก็ได้แย้งต่างๆนานาว่าสัตว์เลี้ยงยังไงก็อยู่ป่าไม่ได้ แต่พอผู้พิพากษาได้รู้ว่าคนที่ฝึกเนี่ยก็คือหมอดูลิตเติ้ลศาลจึงออกคำสั่งให้เลื่อนการตัดออกไป1 เดือน โดยมีข้อแม้ห้ามปล่อยให้หมีเนี่ยออกมาเดินเพ่นพ่านเด็ดขาด ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้ผู้คนมากมายเนี่ยต่างให้ความสนใจเข้ามา และต่อมาจอห์นก็ไปที่คณะละครสัตว์ และเขาก็ได้เจอกับเจ้าหมีฮาชิหมีซุปตาประจำคณะ จอห์นก็ได้คุยกับฮาชิถึงเรื่องที่จะพาไปขยายเผ่าพันธุ์กับหมีตัวสุดท้ายในป่าที่เป็นสายพันธุ์เดียวกับมัน และเขาจะช่วยให้มันกลายเป็นหมีที่แท้จริง แต่ฮาชิก็ดูไม่สนใจเรื่องนี้เท่าไหร่ เพราะการที่มันเป็นหมีละครสัตว์ก็กินดีอยู่ดีแถมมีชื่อเสียงอยู่แล้ว แต่จอห์นก็ได้บอกกับมันว่าจะทำให้ฮาชิเนี่ยดังกว่าเดิมแน่นอน ฮาชิเนี่ยก็เลยบ้ายอตกลง และจากนั้นข่าวที่จอห์นจะฝึกหมีเลี้ยงกลับคืนป่า ก็กลายเป็นข่าวดังไปทั่ว บริษัทเจ้าของสัมปทานเองเนี่ยก็ไม่พอใจเรื่องนี้ แต่ทว่าพวกเขาเนี่ยก็มั่นใจว่าหมีตัวนี้เนี่ยคงทำไม่ได้ จากนั้นจอห์นก็ต้องพาครอบครัวไปพักที่บ้านกลางป่า เพื่อที่เขาเนี่ยจะคอยฝึกสิ่งต่างๆให้ฮาชิ และจอห์นก็ได้เรียกเหล่าสัตว์เนี่ยมารวมตัวกันเพื่อเปิดตัวฮาชีให้ทุกคนรู้จักแต่ฮาชีเนี่ยก็ดันร้องเพลงเต้นโชว์พวกสัตว์ซะงั้นเหล่าสัตว์ได้เห็นเนี่ยถึงกับถอนหายใจมันจะรอดไหมเนี่ยและจากนั้นจอห์นก็ได้พาฮาชีไปเจอกับหมีตัวเมียโดยเธอมีชื่อว่าเอวาจอห์นได้เข้าไปคุยถึงเหตุผลที่พาฮาชีมาหาบอกว่าจะมีการตัดไม้ทำลายป่าซึ่งจะหยุดได้เธอกับฮาชีต้องมีลูกด้วยกันแต่เอวาพอเห็นฮาชีปวกเปียกก็ไม่ชอบเท่าไหร่แถมเธอยังมีแฟนหมีพันธุ์อื่นอยู่แล้วด้วยและบอกอีกว่าอยากได้หมีที่ล่าสัตว์ได้มาเป็นคู่มากกว่าจอห์นก็เลยบอกกับเอวาว่าขอเวลาเขาไม่นานเขาจะเปลี่ยนฮาชีให้เธอชอบให้ได้ ในคืนนั้นจอห์นก็เห็นว่าฮาริสเนี่ยนั่งอยู่หน้าที่พักตอนแรกก็นึกว่าลูกเนี่ยมานั่งชมวิวที่ไหนได้เนี่ยมารอผู้ชายมาหาซึ่งเธอเนี่ยได้ชวนอีลิกให้มาพักที่นี่จอห์นรู้เนี่ยถึงกับช็อกเขาเนี่ยก็เลยบอกให้อีลิกเนี่ยนอนข้างล่างและบอกเขาจะจับตาดูมันตลอด จากนั้นจอห์นก็ได้ให้เจ้าฮาชีเนี่ยไปนั่งดูสารคดีสัตว์เพื่อให้ฮาชีเนี่ยศึกษาพฤติกรรมที่มันเนี่ยต้องทำวันต่อมาก็ได้พาไปลองดำน้ำจับปลาแต่ฮาชีเนี่ยก็เกือบจมน้ำเอาชีวิตไม่รอดบ้าจริงซึ่งจอห์นที่เห็นว่าหาปลานั้นก็คงไม่รอดเขาเนี่ยก็เลยให้ลองไปกินหนอนแต่ฮาชีเนี่ยก็ไม่กล้ากินและเขาก็ได้ฝึกให้ฮาชีเนี่ยปิดตาดมอาหารดูแต่สุดท้ายเนี่ยก็เดินตกหลุมไม่เป็นท่าซึ่งจอห์นก็ได้พาฮาชีไปที่ถ้ำโดยบอกว่าปกติหมีจะอยู่จำศีลในหน้าหนาวที่นี่ถึง6เดือนแถมไม่ขี้เลยเพราะหมีเนี่ยจะกินขนและหญ้าเพื่อไปอุดเอาไว้ไม่ให้ขี้ออกมาฮาชีที่ได้ฟังนะถึงกับรับไม่ได้มันก็เลยถอดใจจะโบกแท็กซี่กลับแต่จอห์นก็บอกว่าฮาชีนะทำได้แน่และบอกชีวิตของพวกสัตว์นะแขวนชะตาไว้ที่เขาฮาชีนะก็เลยยอมกลับไป และวันต่อมาจอห์นก็ได้พาฮาชีไปพบกับหมี2ตัวที่สวนสัตว์เพื่อว่าการที่อยู่ในกรงเนี่ยจะทำให้ฮาชีอยากใช้ชีวิตแบบอิสระมากขึ้นแต่ฮาชีมันก็ดันพาหมี2ตัวร้องเพลงสนุกสนานเหมือนรู้จักกันมานานจอห์นเนี่ยถึงกับหัวปวด และทางด้านชานิดเธอก็กำลังกุ๊กกิ๊กกับอีลิกอยู่โดยจอห์นก็ได้สั่งให้เหล่าสัตว์เนี่ยคอยจับตาดูทั้งคู่ซึ่งทั้งคู่ก็จะจูบกันแต่ลิงเนี่ยก็ได้โผล่หัวมาจุบอีลิกไว้ให้ จากนั้นจอห์นก็ได้พาฮาชีเนี่ยไปฝึกวิ่งแต่ฮาชีวิ่งแป๊บเดียวเนี่ยก็หอบแดกไม่ไหวแถมตอนนี้เอวาเนี่ยก็นั่งกุ๊กกิ๊กกับหมีพันธุ์อื่นอยู่เรียกว่าบาดตาบาดใจฮาชีสุดๆแต่จอห์นก็ให้กำลังใจฮาชี และในคืนนั้นจอห์นก็อยากจะชดเชยที่เขาเนี่ยไม่มีเวลาให้เมียโดยเขาก็ได้สร้างบรรยากาศกินเหล้าเต้นรำกับเมียแต่ถ้าว่าสัตว์ทั้งป่านะก็ได้มาแอบดูเขาเมียถึงกับหมดอารมณ์บอกคืนนี้ให้จอห์นเนี่ยนอนโซฟาเลย พอวันต่อมาฮาชีก็ได้ไปปีนต้นไม้จีบเอวาแต่กิ่งไม้ก็ดันหักหล่นลงมาดังตุบเอวาเนี่ยก็หัวเราะเยาะซึ่งก็ทำให้อาชีเนี่ยอับอายไม่กล้าออกจากถ้ำกันเลยจอห์นก็พยายามปลอบใจแต่อาชีก็ไม่ยอมออกมาจอห์นก็เลยต้องพูดดูถูกอาชีสารพัดจนอาชีเนี่ยโมโหออกมาตบจอห์นกระเด็นเลยซึ่งก็ทำให้อาชีเนี่ยรู้สึกดีมากๆที่เขาเนี่ยได้ต่อสู้ครั้งแรกมันทำให้เขาได้รับรู้ถึงความเป็นหมีมากขึ้นส่วนจอห์นที่กระเด็นตกบ่อขี้ก็เลยโกรธมากๆและพอจอห์นกลับบ้านซาร่าก็ได้บอกเรื่องที่บริษัทสัมปทานจะขอคุยเจรจาด้วยโดยให้จอห์นเนี่ยไปลองฟังที่พวกเขาเสนอดูหน่อย และทางด้านฮาชิมันก็ได้พิสูจน์ความเป็นหมีไปจับปลามาให้เอวาและก็ได้พูดคำหวานให้ชมเธอจนทั้งสองเนี่ยคุยถูกคอกันและก็ได้ชวนกันไปวิ่งไล่จับกันอย่างสนุกเอวาก็ได้พาฮาชิไปดูรังผึ้งที่หน้าผาโดยได้บอกว่ามีหมีหลายตัวพยายามปีนขึ้นไปเอาแต่ก็ต้องตกลงมาฮาชิก็ถามว่าเธอเนี่ยอยากได้ไหมแต่เธอก็บอกว่าห้ามแม้แต่จะคิดทว่าจู่ๆหมีที่ชื่อซันนี่แฟนของเอวาก็ได้เข้ามาขัดจังหวะซึ่งเอวาก็ต้องยอมกลับบ้านไปพร้อมแฟนของเธออาชีเนี่ยถึงกับเซ็ง และทางด้านจอห์นเขาก็ได้มาคุยเจรจากับพวกตัดไม้ที่ร้านอาหารโดยพวกมันเนี่ยเหมือนจะรู้ว่าจอห์นเนี่ยคงทำไม่สำเร็จก็เลยเสนอป่าให้จอห์น10 เอเคอร์เพื่อย้ายสัตว์ป่าไปอยู่ที่นั่นจอห์นที่หมดหวังเนี่ยก็ขอโทรไปคุยกับเมียก่อนแต่จู่ๆฮาชีเนี่ยก็ได้โผล่มาที่นี่จอห์นเนี่ยก็เลยต้องพาไปคุยในห้องน้ำและก็ได้บอกฮาชีไม่ต้องพยายามจีบเอวาอีกต่อไปเพราะเขาเนี่ยจะยกเลิกแผนทั้งหมดแต่ฮาชีก็ดันบอกจอห์นว่าเขาเนี่ยจะลองดูอีกครั้งซึ่งฮาชีเนี่ยก็ดันปวดขี้เข้าแถมมันเนี่ยยังอั้นไม่ไหวเปิดชักโครกไม่ทันทำให้จอห์นเนี่ยติดกลิ่นขี้โชยออกมาทั้งร้านและเขาก็ปฏิเสธข้อเสนอของพวกตัดไม้ และพอจอห์นกลับบ้านเขาก็ได้บอกกับเมียว่าเขาไม่รับข้อเสนอและต้องอยู่ที่นี่ต่อชาลิสที่ได้ยินก็โมโหที่เธอต้องติดอยู่กลางป่าแบบนี้เธอเนี่ยก็เลยงอแงจะกลับบ้านจอห์นก็เข้าไปคุยกับลูกสาวจนใจเย็นลงและได้ถามลูกว่ามีอะไรกวนใจหรือเปล่าชานิดเนี่ยก็เหมือนจะพูดอะไรออกมาแต่สุดท้ายเธอก็บอกไม่มีอะไร และทางด้านฮาชิมันนั้นก็ตัดสินใจจะไปปีนเอารังผึ้งเพื่อที่จะมัดใจเอวาจนสัตว์ทั้งป่าต้องมาลุ้นว่าฮาชิเนี่ยจะรอดไหมซึ่งจอห์นก็รีบไปห้ามไว้แต่ฮาชิเนี่ยก็ไม่ฟังสุดท้ายฮาชิเนี่ยก็ปีนไปคว้ารังผึ้งจนได้เอวาที่เห็นความกล้าหาญของฮาชิเธอเนี่ยก็เลยบอกเลิกกับแฟนหมีของเธอ จากนั้นฮาชิกับเอวาก็มานั่งจกน้ำผึ้งกินกันอย่างโรแมนติกโดยเอวาตอนนี้เธอก็พร้อมจะเสียตัวให้กับอาชีแล้วและขณะที่ทั้งคู่กำลังจะเข้าด้ายเข้าเข็มจู่ๆก็ได้มีคนยิงปืนยาสลบมาใส่ฮาชิจนหลับไป ซึ่งหลังจากนั้นก็ได้มีการจัดฉากจากพวกตัดไม้โดยให้นายอำเภอเนี่ยออกมาประกาศว่าฮาชิเนี่ยบุกรุกบ้านชาวบ้านทำให้ฮาชิเนี่ยต้องถูกจับไปและแผนการของจอห์นก็อาจจะล่มจอห์นเนี่ยก็ได้ถามฮาชิถึงความจริงซึ่งฮาชิก็ได้บอกมีคนยิงยาสลบมาใส่เขาก่อนที่เขาเนี่ยจะถูกจับมานี่ จอห์นก็รีบกลับไปที่ป่าเพื่อถามหาว่ามีใครเนี่ยเห็นฮาชิตอนถูกยิงไหมซึ่งก็มีตัวชะมดเนี่ยเห็นเขาจอห์นจึงกลับบ้านไปบอกเมียว่าฮาชิเนี่ยถูกจัดฉากและเขาเนี่ยจะต้องเปิดโปงเรื่องนี้ให้ได้ จากนั้นทั้งคู่ก็ไปขึ้นศาลโดยลิซ่าได้บอกกับศาลว่าเรื่องหมีเนี่ยถูกจัดฉากซึ่งศาลก็ได้ขอดูหลักฐานจากพวกเขาจอห์นเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยมีพยานแต่พยานเนี่ยไม่สามารถมาให้การได้เพราะเป็นตัวชะมดทำให้ทุกคนในศาลเนี่ยหัวเราะเยาะแถมศาลยังคิดว่าจอห์นเนี่ยติดตลกทำให้เขาเนี่ยถูกศาลปฏิเสธคำร้อง จากนั้นจอห์นจึงต้องไปบอกกับฮาชีด้วยความสิ้นหวังและขอโทษที่ลากฮาชีเนี่ยมาเอี่ยวด้วยโดยฮาชีเนี่ยจะได้กลับไปเป็นหมีคณะละครสัตว์เหมือนเดิมแต่ฮาชีเนี่ยก็บอกว่ามันไม่ต้องการแบบนั้นแล้วและจู่ๆชานิดก็ได้มาที่นี่เพื่อปลอบพ่อ ซึ่งอาชีเนี่ยก็ได้งองแงคิดถึงเอวา บอกมันเนี่ยคงไม่เหมาะสมกับความรักทว่าชานิดก็ได้พูดปลอบใจฮาชีทำให้จอห์นได้รู้ว่าชานิดเธอก็สามารถคุยกับสัตว์ได้เหมือนกัน โดยเรื่องนี้แหละที่ทำให้เธอเนี่ยอึดอัด เพราะเธอกลัวว่าคนอื่นจะหาว่าเธอเพี้ยน ซึ่งเธอก็ให้กำลังใจพ่อ บอกพวกเราเนี่ยจะต้องช่วยสัตว์มากมายพวกนี้ไว้ให้ได้ จอห์นจึงได้กลับไปที่ป่าอีกครั้ง และได้ขอให้สัตว์ทุกตัวร่วมมือกันพิทักษ์ป่าแห่งนี้เอาไว้ โดยเมื่อพวกตัดป่าขับรถมาที่นี่ ชานิดก็ได้พาพวกหมาเนี่ยมาดักรอ และสัตว์ทุกตัวบนโลกก็พร้อมใจกันประท้วงมนุษย์ ไก่ไม่ยอมให้ไข่ หมาเนี่ยไม่ยอมเล่นกับเจ้าของ รวมไปถึงสัตว์อีกต่างๆมากมาย ส่วนพวกตัดไม้ก็ถูกหนูบุกประท้วงถึงบริษัท นกเนี่ยก็มาลุมขี้ใส่พวกมัน แถมเหล่าสัตว์ตัวอื่นเนี่ยก็ตามมาขู่ จนพวกมันต้องยอมโทรไปเจรจากับจอนอีกรอบ จอนเนี่ยก็เลยบอกว่าจะนัดให้พวกมันเนี่ยตกลงกับพวกสัตว์เอาเอง ซึ่งต่อจากนั้นพวกตัดไม้ก็ต้องมานั่งคุยเจรจากับพวกสัตว์ แต่ข้อตกลงก็ยังไม่เป็นที่พอใจ พวกสัตว์ทั่วโลกก็ยังช่วยประท้วงต่อ ม้าที่แข่งในสนามแล้วก็ไม่ยอมออกซอง ปลาที่สวนสัตว์เนี่ยก็ไม่ยอมแสดงโชว์ จนในที่สุดพวกเขาก็หาข้อตกลงที่โอเคกันได้ จนทำให้อาชีเนี่ยไม่ต้องกลับไปเป็นหมีคณะละครสัตว์ และได้กลับคืนสู่ป่าไปอยู่กับน้องเอวาพร้อมขยายพันธุ์ แถมเจ้าลักกี้มันก็ได้ขอจอนขอสวมรอยเป็นหมาป่าอยู่ที่นี่ซะเลย และส่วนจอนเขากับชานิดก็สนิทกันมากขึ้น แถมเธอยังได้สร้างห้องสีเขียวให้กับเจ้ากิ้งก่าที่เปลี่ยนสีไม่ได้ มันน่ะจะได้คิดว่าตัวเองเนี่ยเปลี่ยนสีได้ ฮาชิกับเอวาก็ได้คลอดลูกเพื่อสืบสายพันธุ์ และได้อยู่ด้วยกันในผืนป่าแห่งนี้อย่างมีความสุข และหนังก็ได้ตัดจบลงเพียงเท่านี้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับหนังเรื่องนี้ มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 4.7 คะแนน ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mozz Video ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ